ชิงร้อยชิงล้านซุปเปอร์เกมตรงนี้นะครับมาขานคะแนนซะก่อนนะครับว่าคู่ที่หนึ่งยังอยู่ที่สิบคะแนน คู่ที่สองควักยาดมขึ้นมาดูด <laughs> แล้วก็
มันดอม
มีคะแนนอยู่ห้าคะแนน
ห้าคะแน น
เอาใจช่วยเอาใจช่วยสู้เขาคู่ที่สามคะแนนเต็มไปเลยนะครับยี่สิบห้าคะแนน
หาบ่อยจัง
รู้สึกเสียงจากกองเชียร์ดีเหลือเกินเชียร์คู่ที่สามมาก
ค่ะ อ้าวมาดูคำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามที่สองเป็นคำถามของทีมคุณตุ๊กดวงตากับคุณน้อย
อ่ะ เกี่ยวกับเรื่อง เมื่อกี้บอกเกี่ยวกับเรื่องกระจิกกาจิกกะเกี่ยวกับเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องกระจุกกระจิกของสะสมบางคนก็สะสมต่างหูกำไลสายสร้อยเสื้อผ้า
สแตมเสื้อผ้าพระ
คน คนนี้สะสมข่าวแต่มีวิธีสะสมแปลกสะสมยังไงรู้ไหม
อ่ะฟังดีดี
จริงหรือไม่ ที่เขาบอกว่าคุณน้อยโพงามเนี่ย
<laughs>
เป็นคนที่สะสมข่าวของตัวเองสะสมตั้งแต่เข้าวงการมาเลย
จนถึงบัดนี้ยัง
จนถึงวันนี้เป็นกี่สิบปีก็ว่าไป
จริงหรือไม่จริง
สะสมข่าวสะสมข่าวอ่ะ
เราเทียบจาก เทียบจากง่ายๆก่อนอย่างคุณโด่งนี่เข้าสู่วงการมาตอนนี้อายุเออไม่ใช่กี่ปีกี่
สามปีแล้วครับ
สองปีสามปีเก็บข่าวตั้งแต่วันแรกเราเก็บไหม
เก็บได้ข่าวด้วย
เก็บได้ข่าวหนึ่งเอ๊ะบางคนก็ไม่เก็บ
เก็บได้ข่าวเดียวอ๋อไม่ค่อยเก็บ
ถามว่าคุณน้อยเนี่ยเข้าสู่วงการตั้งแต่ครั้งแรกก็เก็บข่าวตัวเองจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บอยู่
เออนานมาก
อ่าจริงหรือไม่จริง
อื
จริงไหม
เก็บข่าวตัวเอง
มไม่จริง
จริง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
พี่น้อยเขาไม่ค่อยแคร์เรื่องข่าวเท่าไหร่แต่พี่ตุ๊กแคร์
โอ
อ๋อดูความแค้ร์เหรออ่าตกลงตอบว่า
ไม่จริง
ไม่จริงนะอ้าวดูความคิดของวัยรุ่นบ้างวัยรุ่นบ้างอ่า
ไม่จริงอ่ามาดูคู่นี้บ้าง คิดว่าน่าจะเป็นคุณน้อยไหมเก็บตั้งแต่เริ่ม
นี่คะแนนคุณเต็มมาตลอดเลยนะเนี่ยตอนนี้จริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงคุณน้อยคู่นั้นเขาบอกไม่จริงคู่นี้ตอบว่า
เอง
ไม่จริง
ไม่จริงอีก
อ่า
โอ้แสดงว่าหน้าอย่างนั้นไม่เก็บเลยนะ
ไม่คิดว่าเป็นคุณน้อย
โอ้แสดงว่าต้องการ
แสดงว่าแสดงว่าฉันจะไม่มีข่าวอะไรให้เก็บเลยว่างั้นเถอะ
ดูพี่น้อยเขาเป็นคน
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีเวลาเก็บพี่น้อยเล่น
อ๋อไม่
ข่าวกับลูกฉันตั้งเยอะแยะเธอไม่ดูหรือไง
ตลก
หนูหนูว่างมาก หนูมีเวลาเก็บเยอะ
ดูว่า คนนี้เขาไม่ไม่ได้ทำงานอะไรเลยคุณดวงตาเขาว่างวันวันเขาว่างนะเขาคงจะตัดข่าวได้
อืม
ไม่จริง
ไม่จริงทั้งคู่เลยอ่ะไม่จริงไม่จริงอ้าวเฉลยมาคุณน้อยบอกให้โลกระบือไปเลยมาเดินมาเลยข้าชื่อน้อยโพงาม
ยืดอก
ใครๆก็รู้ว่าน้อยโพงามเป็นแม่บ้าน
อ่า
ใครๆ
งานประจำของคุณน้อยมีอะไรบ้าง
ใครๆก็รู้ในใจในใจในใจคุณน้อยก็มีว่าเงิน
งานงานล่ะ
งาน
เข้าสู่วงการมาถึงตรงนี้จริงหรือไม่จริงตอบว่า
ไม่จริง
เดี๋ยวนะมามาเคลียร์มาเคลียร์ทางคุณน้อยก่อนไม่ไม่เคยเก็บข่าวของตัวเองเลยฮะ
ตาย
คือจริงๆแล้วถือว่าตัวเองยังไม่คงไปไม่ไม่ไม่ต้องไปตรงนั้นมากแต่มีน้องๆเนี่ยฮะรุ่นลูกเก็บมาให้เป็นปักเลย
โอ้โห
มีฮะเป็นปึ้งเลยไม่ได้เอามาให้
อ๋อแต่นี่ไม่ต้องส่วนตัวไม่เอาเลย
แต่ยังไม่ได้เรียนเลยไม่ได้เรียน
อ้าวมานี่ดีกว่าทางนี้เก็บไว้หมดตั้งแต่เข้า
ตรงนี้
เก็บ
กลาย
วงการ
ค่ะ
เป็นคุณตุ๊ก
เก็บค่ะ
อ่า
เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิตของเรา
อ่า
เวลาเราแก่ตัวไปแล้วเราหลุดจากนอกวงการบันเทิงไปแล้ว เราเอาพวกนี้ขึ้นมาดูรับรองต้องหัวเราะ
ให้ลูกให้เต้าดูได้
เออ
แล้วเชิญ
ด้วย
มีเรื่องราว
หัวเราะได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอเชิญข่าวมาเลยอ่าดูข่าวเนี่ยให้ความสวยงามเลยนี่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 
แสดงว่า อ๋อแม่ช่วยเก็บ อ๋อ
ดูได้มีข่าวอะไรบ้าง อันนี้ข่าวเด่นๆที่เราจะมาติดอยู่ตรงนี้นะฮะดวงตาตุ้ง
เออ
ดวงตาตุ้ง นี่คือข่าวเด่นๆเท่าที่จะได้กับอีกไม่รู้กี่อัลบั้มเลยนะฮะ
เออ โอ้โหเยอะมาก
นะ ลองลองดูลองดูในในอัลบั้มก่อนนะฮะว่าว่าอ่ามันเยอะมาก นะฮะเยอะแยะเนี่ย
อันนี้เด็ดพี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆดูทีละอันได้เอามาดูอันนี้ก่อนตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะครับดวงตาถูกตบจริงๆทำไมเกิดอะไรขึ้น
เล่นละครเรื่องแรก
อ๋อนี่คือเรื่องแรกเลย
ไม่ใช่นี่รูปรูปเร็วๆนี้แต่ว่าข่าวเนี่ยก็คือการเล่นละครเรื่องแรกก็เกิดมาก็เล่นไม่เป็นพุทธคงคาเขต
อ๋อ
อ๋อ
เล่นเป็น
จะเป็นคน
โอ้
ผัวเล่นเป็นผัวในเรื่อง
ตบคุณดวงตาแล้วคุณ
ตบ
เราตบเขาแล้วเขาตบเรา
เขาตบเราตบอย่างเงี้ยเจ็บไหมเจ็บ
ก็หน้าชาดิเจ็บสิ
อ๋อ
ไหมให้ร้องไห้ก็ไม่ร้องสิบเทคอะ
อ่า
สิบเทคอะแล้วอาถาคุณถาวรสุวรรณเนี่ยเป็นผู้กำกับคนแรกในชีวิตเลยบอกฉันอยากจะโชว์เธอฉากนี้ทำไมเธอเล่นไม่ได้อาถาเขาไปคุยกับพี่วุฒิคุยอะไรไม่เราก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ
ทำไง อ๋อ
อ่าเทคสุดท้ายนะถ้าเธอไม่ร้องก็คือไม่ร้องนะ
กลับบ้านเลย
อ้าวยอม
เธอก็อาจจะไม่ได้เกิด
เลิก อ่า
อ่าปั๊บ
ฉากนี้เรื่องนี้มาถึงอ่ะก็ทะเลาะกันอะไร
เปีย
นี
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
่
ของจริงเนี่ย
ของจริงอะสิ
อ่าเขาตบจริงๆเลย
ก็เผลออะเผลออะทีนี้คือแบบ
เอ๊ะวันนี้ทำไมเราโดนเยอะนัก
คือเขาไม่เงื้อ
เขาไม่เงือเขาตบเลยเพี้ย
เขาไม่เงื้อมาถึงแปะ
แม่ซ้ำอีก
แล้วนิ้วพี่วุฒิอะห้านิ้วอยู่บนแก้มเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ตบจริงๆ
แล้ว นิ้วคุณวุฒิคงคาเกตคงเล็กๆหรอกนะแบบใหญ่ๆอะ
อ๋อก็เลยมาเป็นข่าวนี้ อ๋อ
แล้วร้องไหมร้องไหม
แล้วดังๆอะ ร้องไม่หยุดเลยคัดคัดคัดไม่หยุด
ขาดขาดนี่ไม่หยุด
ไม่หยุด
โอ้
แต่ไม่ใช่ว่าร้องไห้เสียใจเจ็บ
เจ็บเจ็บ
อ๋อเจ็บจริง
แล้วตกใจ
โอ้ตกใจ
อ่า
ว่าเกิดมาในชีวิตไม่เคยโดนใครตบตั้งแต่นั้นมาก็หัดร้องไห้เองได้ตลอดแล้ว
ตกใจ อ๋อเลยเป็นข่าว
หัดตบครั้งแรก
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเอกอ่ะ
อันนี้คือผลจากข่าวอะเพราะเรา
ผลผล
พอมีข่าวนี้ที่เก็บไว้ก็มานึกอ๋อตอนนั้นที่เราถูกตบจริงๆอะไรแบบนี้ลองมาดูว่าข่าวต่างๆที่อยู่ตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะลองไล่มาดูอันนี้แม่อยากมีคู่ครองไม่ว่าเพียงเข้ากันได้นะเราไม่เอาลงดีเทลนะ
เอ อใช่ อ่า
บ้านผีสิงเฮี้ยนแจ้งจับดวงตาตุงข่าวตอนนั้นที่มี
แหมขึ้นหน้าหนึ่ง
หน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง
หน้าหนึ่งเลย
หลายวันเลยดังดังก่อนปีใหม่
อ่า อันนี้ติดใจทำศัลยกรรมดวงตาควักทุนเปิดเองเลยต่อมาเจ๊ตุ๊กตาย
อ่า
เออ
อุ้ยตายแล้ว
อยู่ดีมีคนโทรไปบอกแม่บอกว่า พี่ตุ๊กประสบอุบัติเหตุรถชนกันเนี่ยเสียชีวิตอยู่
ข่าวแกเยอะนะ
อุ้ย เขาเยอะเขาเยอะ
คุณแน่งน้อยก็เป็นไงอะเข่าเป็นอย่างเงี้ย
คุณแน่งน้อยคือแม่
อ๋อ
คุณแน่งน้อยคือคุณแม่ไงรับโทรศัพท์จะตายเอาเป็นโรค
อ่ะ
อืม
หัวใจด้วย
อุ้ยตายแล้ว
เอาโหนี่ขนาดไม่กี่ข่าวเนี่ยหนักๆทั้งนั้นเลยนะชีวิตนี่แสดงว่ามีหลายเรื่องเยอะดวงตาไฟสว่างแตกซ่าน
หนัก
ฝังเข็มเพิ่มพลังเซ็ก
โอ้
แล้วอ่านข้างในเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยก็เลยต้องต้องต้องแก้ข่าวหน่อยนี่นี่แก้ข่าวตรงไหนวะนี่เจ๊ตุ๊กอ้อนแฟนเปล่าไฟเซ็ก
ไม่มีเลยนะ ไหนๆแก้ข่าวอยู่ไหน อ๋อไม่เกี่ยว
อ่า
ไม่เกี่ยว
อ๋อแย่แล้วอะไรเนี่ยแย่แล้ว แย่
แย่
โรค
แล้ว
แล้ว
ประหลาดรุมดวงตาผมร่วงแต่หนวดขึ้น
โรคประสาท
อ่า
อ๋อ
โอ้
ก็
โรคอะไร
ร่วงไปทั้งแถบเลยแถบนี้ร่วงไปหมดเลยไม่รู้เป็นอะไร
แต่หนวดขึ้น
ก็ไปหาหมอกินยาฉีดยาหน้านี่เป็นลูกลิงเลย
อ๋อ
เวลาขนมันยาวหมดเลยตรงเนี้ยที่คอก็ยาวพอแสงมาอย่างเงี้ยแล้วมี black light ข้างหลังมีแสงเฮากวงออกมา
อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
ทองไปหมดเลย
เอาหัว ขนขึ้นขนขึ้น
แล้วจะบอกให้คนโกนขนให้เราครั้งแรกคือใครรู้ไหม
ครับ
สามีเขาแหละ
อ่ะลองลองลองดูภาพในอดีตอดีตหน่อย
อ่า
อ่ะมีอดีตอีกโอ้ย
ไอ้ไอ้ ไอ้ที่เคยรู้จักดวงดวงตาเนี่ยจะมีเรื่องของเซ็กซี่เผยซะหน่อยเผยซะหน่อยเซ็กซี่เซ็กซี่อัลบั้มเซ็กซี่
อุ้ยอะไรล่ะ
นูดูดูเซ็กซี่ดวงตานะแวว
ว้าย
ว้า นี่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 น่ารักน่ารักน่ารักนี่เซ็กซี่แบบดวงตายังไม่จบยังไม่จบเป็น
มั่ง
ทองประกายแสดนานแล้วนี่นาน
ภาพยนตร์ อ่าต่อมานี่หนังหรือเปล่าไม่รู้เป็นนี่
อ่า
โอ้
เบบเบบเบบ
เซ็กซี่
ไหนอะเยอะมะ
ยังไม่หมดนี่นี่อ่าอันนี้
นี่
ต่อไปต่อไปอันนี้
มีอีก
โอ้โห
ว่าวิวว่าวิว
ถ่ายถ่ายแฟชั่นถ่ายแฟชั่น
โอเคคร่าวๆเป็นอย่างนี้
อืม
ยังมีเซ็กซี่อยู่ตรงนี้นิดหน่อย
อะไรอีกอะ
นี่อะไรอีกเนี่ยเขาก็ขั้นๆไว้ให้ดูอ๋
แควกออกมาหมด อู้
อ
เดี๋ยว
อู้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอแก้
ยังไงเนี่ย
เซ็กซี่
ข่าวซะเลย
เออ
อ่ะ
พี่ต้อยแอคเนอร์เจ้าของทีวีพู เขาก็ให้เราถ่ายใครจะเป็นลูกมะพร้าวอย่างนี้ถามจริงๆดิฉันไม่ใช่มรกตพี่ต้อยเขาไปทำด้วยคอมพิวเตอร์
เหรอ
อ๋อ
เพราะคุณจะสังเกตดูพอมาข้างในเป็นอย่างนี้มีที่ไหน
อ๋อ เหรอนี่มี
นี่คือหน้าปก
อ๋อทำได้เหรอ
ตกแต่งได้เหรอ
จะทำให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้
อ๋อ
เหรอถือว่านี่ข่าวเก็บมาแล้วก็จะทำให้ให้รู้เรื่องต่างๆได้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ
อ่า อ่าฮะ
ดวงตาคนจะไปไปเปรียบเทียบกับมยุราตลอดเลยข่าวมยุราเขาก็ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
มีมี
อ่าดูดูข่าวมยุราหน่อย
มีแต่ไม่ค่อยเก็บหรอก
อ่างั้นงั้นดูที่ว่าที่
ไม่เก็บเหมือนกัน
ที่ตัดมาได้มีอะไรบ้าง
เก็บอ๋อที่ตัดมาได้เออ
จริงๆเราเปิดตรงนี้หมดไม่ไหว
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ไม่ไหวมันเยอะมากมีทุกทุก
ดีดีแล้วค่ะ
เต็มไปหมดเลย
เอาอะไร บ้าทุเรศจังเลยอ่ะ
อ่าตรงนี้เลยตรงนี้
น้อยอุ้ยอุ้ยแต่ขอโทษอะไรมีแค่เนี้ย
อ่าอ่ามีแค่นี้เหรอ
อะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตุ๊กกระตัก
ว้ายตรงนี้อะไรยะหัวเธอนี่
นี่ใครก็ไม่รู้อ่ะบ้าจังเลยอ่ะ
นี่คน คุณมยุราก็ต้องไปซับหน้าคุณหนุ่ยนะคุณหนุ่ยจะเพลียเพลียนะเพลียเพลียแต่พอพอคุณดวงตาไปโอบคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยจะแหดีใจดีใจ
ไม่เอา ไป
อ่านี่คือข่าวข่าวของคุณมยุราในยุคเก่าๆนี่นี่นี่
ไหน
นี่จำข่าวนี้ได้ไหมนางเอกสาวกระเพาะปัสสาวะพังหน้าผากเจาะเสียโฉมขาหัก
ดู
นี่จากไทยรัฐนะฮะจากไทยรัฐ
ลงซะน่ากลัวเชียว
อ่านี่
แต่ขาก็ยังสวยดีเนี่ย
มี มาจากแยกไหนมาจากใครอะไรมา
ตายเรายังไม่มีเลยข่าวเนี้ย
อ่ายังไม่จบยังไม่จบอันนี้มี วิดชกปาก
แย่งมายุราไปรักษาตัว
แย่งมยุราไปรักษาตัว
อ๋อ
โอ้
โอ้โห
อันนี้อันนี้ตอนนี้มีหนุ่มมาจีบหลายคน
อ่า
แย่งกันใหญ่เลย
แย่งแหมแย่งไม่ได้คนไข้นี้ต้องรักษา
แหม แหมใครก็พูดได้เลยแย่งกันใหญ่เลยแย่งกันใหญ่เลย
และอันนี้ล่าสุดล่าสุดล่าสุดที่ไปออกชมดาวเขินหน้าแดงพูด
อะไรกัน
อ๋อ
ไม่ออกเจอสามีเซอร์ไพรส์
น่ารักมากน่ารักมาก
อันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักมากโยมาถึงข่าวนี้ โยมาถึงข่าวนี้ข่าวที่กำลังฮือฮามาก
อะไรกัน
ฮือฮาเหลือเกินก็คือข่าวที่เธอตัดสินใจเคลียร์คิวยอมที่จะมีลูกแน่นอนอ่ามีลูกนะฮะ
อ๋อ
นี่นี่นี่สยามโพสต์ลงไว้เนี่ยถ้าผสมสำเร็จก็น่าจะก็จะนำตัวอ่อนไปฝากไว้ที่
ถืออะไรสยามโพส ทำเหมือนลิงนะผสมสำเร็จ
ไปฝากไว้ที่ น้องนะน้องสาวเพื่อจะเป็นแม่อุ้มบุญนะฮะตอนนี้ก็ลุ้นให้คุณมยุราโชคดี
อ่า อ่าอ๋อนี่ไม่ได้อ่านอืม
นะฮะขอให้โชคดีทีนี้นะฮะเราลองวิเคราะห์ไปถึงว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้สำเร็จ
คุณค่ะ
เราอยากจะเห็นหน้าลูกของมยุรา กับคุณหนุ่ยออกมาเป็นอย่างไร
ยังไงอ่ะยัง
ทำอะไรกัน
รูปคุณมยุรา
ทำไมหน้าตาเป็นเงี้ยตาอ่ะ
นะฮะ รูปคุณมยุรานี่คือคุณแม่ นะฮะ นี่คือคุณพ่อ
โอ
นะ
้
ถ้าหากว่าคุณมยุราและคุณ
เดี๋ยวก่อนบอกก่อน
คุณหนุ่ย
ลูกผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย ถ้าอยากได้ผู้หญิงจะกระเดียดไปทางแม่นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
เหรอเหรอ
เนี่ย น่าจะหวาน อันนี้อันนี้ต้องต้องนึก
ไม่เอา
นึกภาพรวมๆนะฮะอย่านึกภาพตอนอายุตอนนี้นะ
ไม่ไม่รับเป็นหลานนะ
ไม่เอา
หน้าอย่างเงี้ย
สมมติว่า สมมติว่าจะ เพราะว่าใบใบหน้านี่อายุตอนปัจจุบันนะ
พี่ตั๊กได้ดูหนังหนังเรื่องมนุษย์ยูพันใหม่ไหม
เห็นไหมเนี่ยลักษณะเจ้าเจ้าจะมีเขาคุณหนุ่ย
เออเออ
มีเขาคุณหนุ่ยและคุณตั๊กอยู่นะฮะจะออกเป็นหวานหวาน
เออ นี่หน้าเหมือนใครด้วย
ใคร
หน้าเหมือนคุณหญิงธิดา แม่เขาอะ
ถ้าหากว่าลูกชาย
เออ
ถ้าลูกชายน่าจะกระเดียดไปทางคุณพ่อก็คือคุณหนุ่ยนะฮะก็จะมาเป็นอย่างนี้ปั๊บอ่า
อ่า
นี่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 
เออ
อ๋อเหรอนี่สองคนเหรอ
หน้า อ่านี่นี่คุณหนุ่ย
นี่ถ้าอย่างนี้เบิร์
เอ้ยผู้ชาย
นี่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 
เอออย่างนี้เหมือนผู้เอา
ดีกว่าถ้างั้น
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
เออ
ผู้ชายดีกว่าว่า
ไม่เพราะนี่คุณหนุ่ยจะเป็นอย่างนี้นี่
เออ
เออ
นี่นี่จะมีลักษณะของตั๊กอยู่ด้วยตรงนี้
เออ
อ่
อ่า
ปาก
เออเออ
ตรงนี้ก็จะเหมือนพ่อตรงเนี้ย
า
อ่า
แต่ แต่ แต่ที่เป็นข่าวอันนี้ดีแล้วพ่อไม่ใช่คุณหนุ่ย
พ่อใครกัน
สมมติว่าไปมองเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยไปเป็นหม่ำปุ๊บ
เออว้ายแต่ละ
ไว้ ตายแล้ว
แม่
ถ้าเป็นหม่ำนะ
แม่ถ้าเกิดทันกันแล้วพี่ตั๊กเสร็จแล้วแน่
คอมพิวเตอร์จะออกมาเป็นยังไงนะฮะถ้าเกิดตั๊กกับหม่ำลูกชายหรือลูกสาว
อ่ะ
อ่ะลูกลูกชายอ่ะลูกชาย
ลูกชายก็จะกระเดียดไปทางหม่ำออกมาเป็นตึ้ง น่ารัก
นะ
เออดีดีดี
จะมีเขาจะมีเขาไปเลยกระเดียดไปทางแม่
ใช้ได้ใช้ได้ ทางแม่ทางแม่อ่ะ
กระเดียดไปทางแม่ก็กระเดียดไปทางตั๊กทางตั๊กก็จะมาเป็นปึ้งอ่า
แล้วสวยไหมสมสวยไหม
เออเอ๊ะ
ก็ใช้ได้
ผสมผสมพันธุ์นี้ดีกว่า
ไม่เอาหน้ามันอมๆไง
กามกามเยอะไปหน่อยไหนๆเราก็ลองเล่นอย่างนี้แล้วเล่นต่อ
สรรทำเหลือ
เล่นต่อซะ
เออ
เกิน
หน่อยว่า
ช่างไปสรรอะไรก็
เพราะว่าเอ็ดดี้ก็อยู่กับเรานานถ้าหากว่าคุณแม่เป็นมยุรา
อะ
บ้า
คุณพ่อเป็นเอ็ดดี้
โอ้ย
ถ้ากระเดียดไปทางพ่อทางแม่ทางแม่ก่อนดีกว่า
ทางแม่ทางแม่
ทางแม่ก็จะสวยเหมือนแม่แป้งอ่า
เฮ้ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ได้
โอเค
ไม่เปลี่ยนนี่
อันนี้ยีนมาทางแม่แต่ถ้า
มาทางแม่
อนาถหยุด หลุดไปทางพ่อ พ่อหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออย่างนี้นะฮะแต่ว่าลูกออกมาเป็น
เหมือนพ่อ
หนักไปทางพ่อนะเป็นแต่โอ
เอาผู้หญิงไม่เอา
ไม่ได้ต้องหนักไปทางผู้หญิง
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวสรุปแล้วคุณหนุ่ยดีที่สุดอันนี้ดูเพื่อนเราดูเพื่อนเราตะกี้คุณมยุราคุณดวงตาก็เป็นคนหนึ่ง
มีแล้วจับ
ซึ่งน่า
สมกับใคร
น่าจะได้นะอันนี้เป็นภาพที่เคยมาออกรายการแล้วเอาแว่นผมไปใส่
อ่า
แต่ถ้าเกิดไปยืมคุณหนุ่ย
เข้าตัวเองเข้าตัวเองเข้าตัวเอง
จับคู่กันมา
ชอบ
ลองดู
ก็ชอบ
นี่ก็ชอบ
แม่
แม่ชัดจะใหญ่นะ
สมมติคุณพ่อเป็นปัญญาคุณแม่เป็นดวงตาเอาเอาหนักไปทางลูกชายหรือลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวก็หนักไปทางแม่แม่หนักไปทางแม่ก็เป็น แน่นี่
ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่
หน้าอ้วนไปว่ะไม่ไหว
ไม่ค่อยเปลี่ยน
ไม่ค่อยเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนมาก
แต่
อ้าวตอนนี้ถ้าเกิด
ไปทางพ่อ
หนักไปทางพ่อปึ้งโอ้
ว้ายตาย
เออเออ
เหมือนเลยโขกเป๊ะเลยนี่หว่าแต่รอยยิ้มเรา
เออเขาทำยังไงไม่รู้
นี่นี่คือคอมพิวเตอร์เฉลี่ยเฉลี่ยมีดวงตากับปัญญาร่วมๆกันอยู่เอาภาพสุดท้ายภาพสุดท้ายอันนี้หาดูยาก
อะไร
หาดูยาก
มีอีก
เพราะว่าอันนี้เป็นความฝันของคุณหนุ่ย
อ่า
คุณหนุ่ยตะกี้ดูคุณคุณตั๊กไปมากแล้ว
อ่า
ดูถ้าเกิดคุณหนุ่ยผสมกับคนนี้จะเกิดอะไร
คนไหนอีกอ่ะ
คุณหนุ่ยและคุณปัญญา ถ้าหนักไปทางทางทางปัญญาทางทางคุณปัญญาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แมว
เออดีดีดี
เข้มขึ้นมาหน่อย
เออดีเหมือนกันนะ
เข้มขึ้นมาหน่อย
หน้าใคร
ถ้าหนักไปทางคุณหนุ่ยหนักไปทางคุณหนุ่ยก็ออกมาเป็น โอ้โห
ไหนไหน
หน้าโน้นดีกว่าหน้าโน้นดีกว่า
ลองลองลองเฉลี่ยสี
มามาทางปัญญา
มาทางปัญญาดีกว่า
ใช่
แต่แต่แต่ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วนะ เอาละเอาละขอบคุณตรงนี้อ้าวขายคะแนนก่อนนะฮะตอนนี้
ไม่ขานอีกแล้ว
คู่แรกคู่ที่หนึ่งยี่สิบคะแนน คู่ที่สองห้าคะแนน มองไม่มองมาคู่ที่สามคะแนนเต็มเลย
สิบห้า
สามสิบห้าคะแนน
เยอะมากเยอะมาก
ก็จะไปนะฮะหยิบป้ายนะถ้าหากว่าเป็นโกซา
โกซาปิดก็ต้องคู่กับปิดเปิดก็ต้องคู่กับเปิดนะคะสามคู่เหมือนกันนะคะก็จะได้รับไปเลย
หนึ่งล้านจากโกซา
ไป ห้าหมื่นค่ะ